เทสเครื่องนะคะ ตัวนี้จะเป็น Imani i two Plus นะคะ ตัวนี้จะมาพร้อมแท่นชาร์จนะคะ อ่า ตัวนี้นะคะเป็นกรวยนะคะ ขนาด ยี่สิบห้า มิลลิเมตร นะคะ ลดขนาด ยี่สิบเอ็ด มิลลิเมตร นะคะ เป็นรุ่นล่าสุดเนาะ แล้วก็อ่าเป็นกรวยซิลิโคนจะเห็นว่ามีความใสอยู่นะคะ ใช้งานมาน้อยเนาะ เลข label ชัดเจนนะคะ ตัว cup เขาเนี่ยจะจุได้ประมาณ เจ็ด ออนซ์เต็มๆก็ แปด ออนซ์นะคะ ก้นกรวยมีรอยนิดหน่อยเนาะ เพราะว่าเวลาเราปั๊มอ่ะเราจะต้องวางนะคะ หงายขึ้นเวลาเราปั๊มเสร็จเนาะ ทีนี้มาดู test นะคะ เวลาเปิดเครื่องมาเนี่ยเราเลือกได้เลยนะคะ จะเอาโหมดไหน มีกระตุ้นกับปั๊มมีแค่สองโหมดนะคะ ตัวนี้เป็นปั๊มนะคะ ความแรงสูงสุดได้ห้าระดับทั้งคู่นะคะ ตัวนี้เป็นโหมด ปั๊มนะคะ กระตุ้นจะเป็นตัวนี้นะคะ massage นะคะ อันนี้เป็นปั๊มเนาะ อ่า ก็จะมีแบตเตอรี่บอกเวลานะคะ เลเวล แล้วก็โหมดนะคะ เวลาเขาทำงานกันย้อนจะขยับชัดเจนนะคะ แรงดีเนาะ เดี๋ยวดูอีกข้างนะคะ นี่ กรวยซิลิโคน ยี่สิบห้ามิลลิเมตร นะคะ แจ้งขนาดตรงนี้เนาะ แล้วก็มีลดขนาด ยี่สิบเอ็ด มิลลิเมตร นะคะ ครับนะคะ จุได้ เจ็ด ออนซ์เต็มๆประมาณ แปด ออนซ์นะคะ นี่ก้นกรวยนะคะ อ่า เปิดเครื่องนะคะ เลือกโหมดเลยนะคะ กระตุ้นนะคะ รุ่นนี้กดหยุดก็คือกดโหมดเดิมที่เราทำงานนะคะ เรากระตุ้นอยู่ก็กดกระตุ้นนะคะ ปั๊มก็กดปั๊มเนาะ เขาก็จะหยุดแล้วเราก็กลับมาทำงานได้นะคะ นะคะ เป็นเลเวลนะคะ ความแรงสูงสุด ห้า นะคะ ทั้งโหมดกระตุ้นและปั๊มนะคะ ความใสเนาะ ใช้งานมาไม่หนักนะคะ ในเซตนะคะก็จะได้ตัวมอเตอร์ชุดกรวย ยี่สิบห้า มิลลิเมตร ลดขนาด ยี่สิบเอ็ด นะคะ แล้วก็ตัวนี้จะมีสายชาร์จเนาะ สองเส้นพร้อมอะแดปเตอร์นะคะ แล้วก็มีอ่าแท่นชาร์จตัวนี้นะคะ เวลาเราใช้ก็คือเสียบเข้าไปนะคะ เสียบมอเตอร์เข้าไปสอง สองอันนะคะ ปิดฝาให้แน่นเนาะ แล้วก็เสียบ สายชาร์จตรงนี้นะคะ แล้วก็มีใบประกันให้ แล้วก็อ่า แถมถุงเก็บเครื่องนะคะ จะได้ไม่เป็นรอยประกันนะคะ ถึงวันที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ปีหน้านะคะ ประกันยาวๆใช้มาน้อยค่ะ เทสให้เรียบร้อยค่ะ